NinNai Channel
ค่ะวันนี้เราจะอยู่กับช่อง NinNai Channel วันนี้เราจะมารีวิวเซเว่น
ครับวันนี้เราอยู่กับยัง ก็มาดังก็ เจลลี่ก่อน
เราจะมารีวิว
เจลลี่แคนดี้
เดี๋ยวนะคะ มันเป็น เยลลี่นะคะ จุปะจุบนะคะ
เจลลี่เอแล่
อันนี้ แม่เคยกินแล้วตัวเนี้ยมันเปรี้ยวมาก
ทุกคนพี่นายทำค่ะบอกแค่เม็ด
เอาฉีกเลย
ไม่ยิง
พี่นินเรียกพี่นายว่าบอกแค่เม็ด
เนียนนะ รถออนใจกันไกลกับ
เดี๋ยวแม่ตัดให้ เดี๋ยวแม่ตัดให้
พี่นินใจ
อันนินถือ แม่จะตัดให้
มันกัดยาก
มาเดี๋ยวแม่ตัดให้ มาเร็ว มาเร็วดิ
ใจ
ปล่อยปล่อยปล่อยพี่นินปล่อย
อ้อย ทุกคนมันสนุกมากเลยนะชอบชอบชอบ ยับยับตัดอ้อยมินตาย
เอาฉีก
ตืดมาลากินก่อนมาลากินก่อน
นี่นะคะเพื่อนๆโอ้
อู้ รสต้ม
ในซองได้หลายสีมากเลย พี่นายกินรสส้ม พี่นินรสอะไร
รสเลมอนเต็มเลย รสต้มอร่อยกว่ารสมะนาวอีก
เปรี้ยวจนน้ำตาไหล
เปรี้ยวมาก
ทุกคนเปรี้ยวจนน้ำตาไหล
คือตรงไส้ตรงกลางอะ ตรงไส้ตรงกลางตรงเนี้ยมันจะมีแบบตัดหวาน แต่ว่าข้างนอกอะเปรี้ยวมาก
มันเป็นแบบว่าซ่าๆนะข้างใน
แต่อีนาไม่เห็นเปรี้ยวเลยบอกแล้วว่ามันไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวนะแม่ว่าเปรี้ยว
ก็ว่าเปรี้ยว
แต่อี
คนละกี่อัน
คนละสาม
เดี๋ยว นับก่อนหนึ่ง หนึ่งสองสาม
โอ้จะกินไอ้หมดเลยเหรอไอ้นิน
สองสามสี่
พูดดีๆ FC อยู่
ห้าหก นายอย่าขโมย
พี่นายกินรสส้ม
ต้องต่อแล้วนะ อร่อย
เปรี้ยวไหม
ไม่
โอเค คนละสามพี่นินกินรสสีฟ้ารสบลูเบอร์รี่
เปรี้ยวไม่ไหวแล้ว
พี่นายเป็นไง ระวังติดคอลูกเยลลี่ต้องค่อยๆเคี้ยว
เปรี้ยวจนสลบเลยทุกคน
เป็นไงพี่นิน
บอกแค่ไม่อ่ะพี่อยากจนสลบแล้ว น้ำตา
<laughs> น้ำตาไหลเลยเหรอ เปรี้ยวไหมเจ้านาย เฮ้ยเจ้านายแอบเปรี้ยวหรือเปล่า เจ้านายแอบเปรี้ยวหรือเปล่า ตรงกลางมันจะหวานใช่ป่ะพี่นิน
แต่อีนางมา
เปรี้ยวอะดิ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่อง
นั่งกับพี่นิน
NinNai Channel นะคะ
นาย
พี่นินพี่นายขอตัวไปกินน้ำก่อน เปรี้ยวมาก